ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง สวัสดีสามสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เจ้หงด้วยนะคะทำสลัดกับออเดอร์นะคะ พี่น้อง
ของมันเยอะไม่ใช่น้อยๆแม่ง
ของเยอะ
จะไปฟังที่ไหนเนี่ย ตักข้าวอยู่
<laughs> ข้าว ข้าวเป็นด้วยด้วยอีก
เออ
นี่จะเป็นอย่างนี้ดิ ทอดอีก จมจมจม น้องเฮีย อันนี้เก็บเนาะไม่ใช้แล้วใช่ไหม
ใช่เก็บเลยเก็บไว้ข้างหลังนะแล้วเอาพลาสติกคลุมมันจะได้ไม่แห้ง
ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำซอสมาวางอ่ะน้ำสลัด มันไม่ได้จบแค่นี้หรอก
ไปตัวอย่างงานก่อนค่ะศาลาเกษตรนนท์ ขอบคุณนะคะเกษตรนนท์ ผมมาเรียนรู้เด้อทำ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
อ้าวก็เรียกไง
นี่กระทรวง
พนักงานเขามี มีพนักงานอยู่เจ๊เออ
นี่เล็กไง
อืมเด็กเด็กเขาเด็กเขา
ถาม ไอ้นั่นฝากของไว้ไหนไปฝากตะพง
เออ
ไปฝากให้คนเก็บตังค์ฝากตะพงอยู่
เออ
พอไอ้นั่นไงที่ขี่รถสีขาวๆซื้อขนมแก่ตะเล็กแล้วฝากให้คนเก็บตังค์ไอ้คนเก็บตังค์ก็ไม่อยู่มันก็เดินไปเดินมาถามทำไร
อ๋อ
เนี่ยก็ฝากซื้อไว้ เดินมาหลายรอบไม่เจอบอกนู่นไปฝากตะพงถูก มันก็ไปสิงสถิตอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันก็เลยเดินมาให้ ไปแล้วไปแล้วก็ไปแล้ว เดินให้ลอยนะ
ไม่ไม่ไม่มีโรยตรงนั้นได้ แถวเดียว
ลอยแล้ว อีกเท่าไหร่เอง ต้องร้อยหนึ่ง ตลกแกทำมาแค่ห้าสิบได้ไง ร้อย
ออเดอร์ออเดอร์ทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องนะคะหลานทำมายี่สิบเอ้ยห้าสิบ
ทำมาแค่ห้าสิบ
<laughs> บอกไม่พอโอ้นอนอนอ
ร้อยกล่องไม่ใช่ห้าสิบกล่องแกทำมาแค่ห้าสิบ ตรงไหนไม่ใส่มา
แถวแรก
แถวแรกแถวแรก
แรกใส่ยัง
แถวแรกนี่
แถวแรกแถวนอก
ยาวยาวยาวแบบยาว
นี่เหรอ
แบบยาวเออนั่นแหละ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเมื่อกี้ไปยืนใส่แล้ว
อ๋อโอเคมีหมดแล้วไง
ใส่แล้วใส่หมดแล้ว
ถูกเปล่า
หมดแล้ว
ถูกเปล่ามีหมดแล้ว
โอเคโอเค
ยาใส่ ไม่ร้อน
ต่อไปกับข้าว
นี่ยัง
ต่อไปไปใส่นี่เดี๋ยวใส่ให้ไม่ต้องเยอะ
นี่ยังไม่มี นี่ยังไม่มีผักอืม
ใส่ให้ เต็ม
อันนี้ไม่มีผักเลย
เอาเดี๋ยวใส่ทีหลังก็ได้ถ้าเอาเอาปลาปลาใส่
กล่องนี้ไม่มีผัก
ฮะ
กล่องนี้ยังว่างอยู่
ขาดเหรอ
ไม่รู้มันยังว่างอยู่
อ๋อมันซ้อนนะดิ
ไม่ซ้อน
ไม่ได้ซ้อนแต่ว่าเออ
อ่า
หลงมาได้ไงวะเอาเอาเอาผักใส่หน่อย
ผักยังไม่ใส่
อะไรอ่ะ
ขาดไปกล่อง
น้ำสลัดอีกสองถุง อ๋อนู่นอีกยังไม่มี
ไหนตรงไหนไม่ใช่
ผักไม่มี มาแล้วกับข้าวกับข้าว
เอาไปเข้ามา
เอาเปล่าร้อยกล่อง
มีอะไรช่วยไหมครับ
ช่วยไปไกลๆล่ะบอก
ข้าวต่อซอส ข้าวเนี่ยใส่ซอส ใส่ก่อน
รถ สบายดี Thank you so thank you so much สเต็กสเต็ก ออเดอร์ออเดอร์ ออเดอร์สเต็กค่ะ
อ๋อ แกงหอยดอง
ข้าวมาแล้วครับกับข้าวอร่อยๆครับ
แกงส้ม
ได้ปลาซาบะ
แกงไก่หอยดอง เอา